สวัสดีครับมื้อนี้มาหา เล่นน้ำครับผม ยามคืนเนาะ เขื่อนอุบลรัตน์ กับอาจารย์ใหญ่ จักสิมานบ่มานครับผม พออันใดก็เอาอันนั้นล่ะมื้อนี้พี่น้อง ไปครับ ไปรอลุ้นนำกัน จักสิเป็นจั่งใดครับเนี่ยครับ สมอกยิงปลาหกสิบเซนนะครับตัวนี้ ไป เจอกุ้งพร้อมครับผมพี่น้อง เจอกุ้งด้วยครับผม นี่ครับ โตงามครับ ไปขออนุญาตเก็บก่อนครับ ผมบ่มันคือเพิ่นครับผลงาน ได้กุ้งอยู่ หนึ่งตัว เนี่ย
ทางผู้ใดหัววะเย็นใจจอยได้ปะ
นี่เบ้ยเบิ่งของเพิ่นพุ่นน่ะ
มันไปร้อยมาเลย
ไปร้อยไปร้อยเอามาแต่ไสบ่นี่ นายเพีย เออพี่น้อง
ไปร้อยยิ่งป่ามาเลย
สายร้อยอีหลีว่ะขนาดไปนำกันเด้นี่ ร้อยร้อยคักขนาดไปนำกัน
ร้อยน้ำกลนมูยังได้เลย
ไปพี่น้องมึงดูนะโอ้โห อันนี้ของผมยิ่งใหญ่เลยครับเนี่ยผมปล่อยไป ซ้ำแขน ปาดปวดพวกม่วงแจง
จัดตับเทียบ
เออเพี่
เอาไฟฉายเทียบกันเลยครับ
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นได้หลายกว่าหมู่
นี่เอาไฟฉายมา
พุ่นน่ะ
ไปใช้ของปลอมครับ
นาย แก้ว